สำหรับในช่วงเวลานี้นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาของ พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมส่วนเวลา 18 นาฬิกาหลังจากนี้ก็จะเป็นการประโคมย่ำยาม 19 นาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและ 21 นาฬิกาค่ะพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยามค่ะ
ในส่วนของการถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยสำนักพระราชวังนะคะได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการเข้าถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงดังนี้ พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนทั่วไปเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันนะคะในเวลา 8:30 น.ถึง 16 น.เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ในการนี้ได้จัดสมุดหลวงลงนามถวายความอาลัยไว้ณที่นี้ด้วย พระราชทานนะคะพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนได้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ 15 วันทุกวันเวลา 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุลคณะองคมนตรีคณะรัฐบาลคณะบุคคลส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ 100 วันค่ะ
สำหรับพิธีศพสามัญชนกับเจ้านั้นก็มีความต่างกันที่คติความเชื่อทางศาสนาและฐานันดรของผู้วายชนนะคะที่กำกับทำให้พิธีการและพิธีกรรมนั้นมีความแตกต่างกันถ้าถอดสิ่งที่เราอาจเรียกว่าเป็นอาภรณ์อันห่อหุ้มพิธีศพออกทั้งหมดแล้วพิธีศพทั้งสามัญชนและเจ้าต่างมีจุดร่วมกันก็คือความปรารถนาที่จะส่งดวงวิญญาณของผู้วายชนไปสู่ภพภูมิที่ดีนั่นก็คือสวงสวรรค์ค่ะ ทว่าด้วยคติความเชื่อในศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธที่เปรียบพระมหากษัตริย์เป็นดั่งอวตารภาคหนึ่งของเทพเจ้า หรือเป็นพระโพธิสัตว์ในร่างของมนุษย์ ผสมผสานกับความเชื่อในเรื่องความตายดั้งเดิมของคนในภูมิภาคนี้นะคะทำให้งานพระบรมศพและพระศพของเจ้านั้นมีการสร้างพระเมรุเพื่อให้พระองค์กลับคืนสู่สวรรค์พิภพต่างจากสามัญชนค่ะที่ยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารต่อไป ด้วยเหตุนี้เองนะคะทำให้พระราชพิธีและธรรมเนียมปฏิบัติของพระมหากษัตริย์เต็มไปด้วยรายละเอียดและขั้นตอนมากมายค่ะ ถ้าหากจะพิจารณาในภาพรวมแล้วสามารถแบ่งพระราชพิธีพระบรมศพออกได้เป็น4ส่วนหลักคือส่วนแรกเป็นการจัดการเกี่ยวกับพระบรมศพนับจากการสรงน้ำจนถึงบรรจุลงในพระโกศ ส่วนที่2ก็เป็นเรื่องของพิธีกรรมต่างๆในระหว่างการตั้งพระบรมศพและการปฏิบัติตนของผู้ที่มีชีวิต ส่วนที่3ค่ะเป็นเรื่องของกระบวนแห่พระบรมศพและงานพระเมรุ สุดท้ายส่วนที่4เป็นการถวายพระเพลิงและพิธีกรรมที่เกิดขึ้นภายหลังจากการถวายพระเพลิงแล้วค่ะ ส่วนแรกเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับพระบรมศพนับจากการสรงน้ำจนถึงบรรจุลงในพระโกศ เรื่องของการชำระร่างกายให้บริสุทธิ์เพื่อเดินทางไปสู่ภพหน้าถือเป็นขั้นตอนแรกนะคะในการปฏิบัติต่อศพในหลายวัฒนธรรม ในกรณีของไทยการสรงน้ำพระบรมศพหรือว่าอาบน้ำศพนั้นจะปฏิบัติภายหลังเมื่อ พระมหากษัตริย์พระองค์นั้นหรือพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จกลับสู่สวรรคาลัยบางเชื่อว่าการอาบน้ำศพนั้นเป็นการชำระพระวรกายให้สะอาดก่อนเดินทางไปยังภพหน้าหรือเตรียมตัวสำหรับไปไหว้พระจุฬามณีเจดีย์ค่ะ การอาบน้ำศพก็จะใช้น้ำร้อนก่อนแล้วตามด้วยน้ำเย็นและใช้ขมิ้นชันสดกับผิวมะกรูดขัดสีให้ทั่วร่างกายอีกที จากนั้นจึงถวายพระสุคนหรือว่าเครื่องหอม และพระมหากษัตริย์จะนำพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริพารสรงน้ำลงบนพระบาท หลังจากนั้นจึงทำการถวายสางพระเกศาหรือว่าผมนะคะโดยใช้พระสางไม้ เมื่อหวีเสร็จแล้วค่ะจึงหักพระสางนั้นในยะว่าเป็นปริศนาธรรมว่าไม่ต้องการความสวยงามอีกแล้ว เป็นไปได้ว่าธรรมเนียมการหักหวีนี้คงมาจากจีนเพื่อเป็นการตัดสายสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นกับคนตายค่ะสำหรับในปัจจุบันสถานที่สรงน้ำพระบรมศพนั้นก็จะใช้พระที่นั่งพิมานรัตยานะคะซึ่งเชื่อมต่อกับมุกกระสันพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการถวายสุกรรมพระบรมศพก็คือการใส่เครื่องแต่งกายและมาตราสังสำหรับเครื่องพระมหาสุกรรมของพระมหากษัตริย์ตามโบราณราชประเพณีจะประกอบด้วยพระภูษาหลายชั้นค่ะเครื่องประดับจำนวนมากแผ่นทองจำหลักลายปิดที่พระพักตร์และพระมาลาสุกรรมซึ่งเป็นพระมหามงกุฎเมื่อถวายสุกรรมเสร็จแล้วจึงอัญเชิญพระบรมศพลงสู่พระโกศเพื่อประดิษฐานบนพระแท่นสุวรรณเบญจดลในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เหนือพระโกศจะมีพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรกางกั้น ท่าทางของพระบรมศพในพระโกศจะถูกจัดวางในท่านั่งประนมกรค่ะ แผ่นทองจำหลักลายปิดที่พระพักตร์นะคะมีชื่ออีกอย่างว่าพระสุพรรณจำหลักปริมณฑลฉลองพระพักตร์มีหน้าที่ปิดใบหน้าของศพเพื่อป้องกันมิให้เห็นสิ่งมิบังควรค่ะเป็นไปได้ว่าธรรมเนียมการปิดหน้าศพด้วยหน้ากากทองคำนี้พบทั้งในอารยธรรมจีนเช่นในสมัยราชวงศ์เหลียวนะคะและยังปรากฏวัฒนธรรมนี้ในอาณาจักรจามปาและชวาเช่นกันค่ะ ธรรมเนียมการบรรจุพระบรมศพลงในพระโกศของเจ้านายชั้นสูงได้เปลี่ยนมาเป็นการบรรจุลงหีบศพ ในงานพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อปีพุทธศักราช 2538 ค่ะส่งผลทำให้ขั้นตอนการสุกรรมแบบดั้งเดิมลดทอนความซับซ้อนลงไปแต่ยังคงไว้ซึ่งธรรมเนียมอื่นได้แก่การถวายซองพระศรีการถวายแผ่นทองจำหลักปิดที่พระพักตร์ในขณะที่พระชฎาได้เปลี่ยนมาวางไว้ที่ข้างพระเศียรแทนการสวม สำหรับพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนั้นได้เป็นที่ประดิษฐานอยู่เบื้องหลังพระแท่นสุวรรณเบญจดลในหีบพระบรมศพค่ะโดยตั้งอยู่บนพระแท่นแว่นฟ้าขนาดย่อม สำหรับพระโกศก็แบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะก็คือพระโกศสำหรับทรงพระบรมศพ และพระโกศพระบรมอัฐิ สำหรับพระโกศพระบรมศพมี2ชั้นค่ะ ชั้นนอกเรียกว่าพระรองมาจากคำว่าโลงนะคะทำจากไม้หุ้มทองปิดทอง และชั้นในเรียกว่าพระโกศ คำว่าโกศแปลว่าเครื่องห่อหุ้มหรือครอบค่ะ ทำด้วยโลหะปิดทอง ต่อมานิยมเรียกพระรองเป็นพระโกศทำให้เรียกพระรองทองใหญ่ว่าพระโกศทองใหญ่ พระโกศนี้มักจัดทำในช่วงปลายรัชกาลนะคะไม่ใช่ต้นรัชกาลเพราะถือว่าไม่เป็นมงคล และจะสร้างก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้นค่ะ
สำหรับพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะได้ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะคะของพระราชฐานชั้นกลางในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้โปรดให้สร้างขึ้นเป็นปราสาทยกพื้นสูงรูปจตุรมุขนะคะหลังคาทรงปราสาทมีมุกลด4ชั้นทั้ง4ด้านยกเว้นด้านหน้าจะมีมุกเด็ดเป็นมุกลดอีก1ชั้นนะคะรวมกับด้านหน้าเป็น5ชั้นด้วยกันค่ะซึ่งแต่ละชั้นนั้นก็จะมุงด้วยกระเบื้องเคลือบสีพื้นเขียว ขอบส้มประดับด้วยช่อฟ้าใบระกาและนาคเบือนแทนหางหงส์พระบัญชรและพระทวารจะมีซุ้มยอดมณฑปทุกองค์ส่วนที่หน้าบันนั้นก็จะมีมุกทั้ง4ทิศเป็นไม้จำหลักลายลงรักปิดทองรูปพระนารายณ์ทรงสุบรรณบนพื้นกระจกสีน้ำเงินล้อมรอบด้วยลายกระหนกก้านขดเทพนม ในส่วนของมุกด้านใต้ของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนั้นก็จะเชื่อมต่อกับพระที่นั่งพิมานรัตยาด้วยมุกกระสันนะคะส่วนมุกด้านทิศตะวันออกก็จะมีทางเดินเชื่อมกับพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทและมุกด้านทิศตะวันตกมีทางเดินเชื่อมกับศาลาเปลื้องเครื่องมีอัฒจันทร์ทางขึ้นและที่นั่งสองข้างมุกเด็ดและทางขึ้นด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกด้านละแห่งนะคะซึ่งสร้างเพิ่มเติมในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
ในเรื่องของพระโกศนะคะนอกจากเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศแล้วก็ยังมีเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับพระบรมศพหรือพระศพที่สำคัญก็คือพระโกศได้แก่พระโกศทองใหญ่และพระโกศทองน้อยตามลำดับนะคะ สำหรับ พระศพพระบรมราชวงศ์ที่ดำรงพระอิสริยศักดิ์ชั้นสมเด็จเจ้าฟ้าพระศพจะทรงพระโกศทองน้อยแต่ถ้ารับราชการหรือว่าทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติศาสนาก็จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระโกศทองใหญ่เป็นกรณีพิเศษค่ะ สำหรับพระโกศทองใหญ่นั้นเป็นพระโกศสำหรับทรงพระบรมศพพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์ชั้นสูงเช่นสมเด็จเจ้าฟ้า ในการพระราชพิธีพระบรมศพพระมหากษัตริย์นั้นมีธรรมเนียมการประดับตกแต่งพระโกศทองใหญ่โดยประดับด้วยดอกไม้เพชรพุ่มข้าวบินที่ยอดพระโกศนะคะที่ชั้นกระจังฝาพระโกศประดับดอกไม้เพชรที่เรียกว่าดอกไม้ไหว ปากพระโกศโดยรอบประดับเฟื่องเพชร มีพู่เงินห้อยเป็นระยะทุกมุม และที่เอวพระโกศจะประดับดอกไม้เพชรโดยรอบเรียกว่าดอกไม้เอวเพื่อถวายพระราชอิสริยยศอย่างสูงแต่หากใช้พระโกศทองใหญ่ทรงพระบรมศพพระบรมวงศ์ก็จะลดทอนเครื่องประดับพระโกศลงตามพระราชอิสริยยศค่ะ ตามประวัตินะคะกล่าวว่าพระโกศทองใหญ่สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเมื่อปีพุทธศักราช 2351 เพื่อเตรียมสำหรับการพระบรมศพของพระองค์เองค่ะ และก็ได้สร้างเพิ่มเติมขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 9 เนื่องจากองค์เดิมชำรุดเสียหายมากนะคะ เพราะผ่านการใช้งานมาเป็นเวลานาน ซึ่งเรื่องของพระโกศนั้นก็มีเรื่องราวมากมายเลยนะคะ ที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ
สองสาวสรุปลาเลยลูก อย่างงนี่ก็งงเหมือนกัน ข้างบนมีคนสั่งอยู่
ท่านผู้ชมคะอย่างที่เรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะคะว่ากำหนดการสวดพระอภิธรรมประจำวันนั้นก็จะมีขึ้นในทุกๆวันตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 21 นาฬิกาและก็จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตตมวาร 7 วันในวันที่ 30 ตุลาคมและ 31 ตุลาคมนะคะพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวาร 15 วันในวันที่ 7 พฤศจิกายนและ 8 พฤศจิกายนพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาร 50 วันในวันที่ 12 ธันวาคมและ 13 ธันวาคมรวมถึงพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตตมวาร 100 วันในวันที่ 31 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ค่ะ ในช่วงเวลา 19 นาฬิกานะคะของวันนี้จะมีพระราชพิธีอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งทบ5จะซึ่งโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันค่ะสำหรับช่วงเวลานี้ดิฉันนิสารัตน์อมรักษ์และคุณอุรัสยาเพชรสดศิลป์ในนามโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ